เขาบอกว่าเราอ่ะเหมาะกับการตีคู่ผสมนะ เพราะว่าเราสามารถเหมือนคุมผู้ชายได้ คุมผู้ชายหมายถึงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 
เฮ้ยไม่ใช่ ความสนุกมันคือตรงไหน เช่น แต้มดิวยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ไม่หนุกเลยตื่นเต้นมากไม่ไหว
สวัสดีค่ะ แฟนเพจจองนาวทุกคนนะคะ มาอยู่กับนักแบดมินตันพี่แนทณิชาอรนะคะ สวัสดีค่ะ ใครหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เห็นในทัวร์นาเมนต์เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เจ็บหนักมากถึงกับต้องผ่าตัดหนักมาก
ตอนที่เราตีแบบไหนแล้วมันมันเกิดสะสมมาหรือเปล่ามันเลย
ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนไม้ด้วยแหละ เปลี่ยนรุ่นไม้อะ
อ๋อ
ใช่แล้วแล้วเราอะไม่เคยตีไม้ที่มันแบบก้านมีความแบบแข็งมากขึ้น แล้วพอเราเรารู้สึกว่า เอ้ยพอตีไปนานๆมันเริ่มมีอาการขึ้น แล้วช่วงนั้นคือแข่งเยอะ แข่งเยอะมากด้วย สะสมเรื้อรังจนมันเจ็บมาประมาณสองปี
แล้วเราก็ฝืนฝืนอย่างนั้นนะคะ
ใช่ เก่งปะ
ฝืนนานมาก
เออตบตบตบก็ไม่ได้
โอ้วันนี้ก็ชนะณิชาอรแล้ว
ได้ดิ
เฮ้ย
ว่าอะไรอ่ะ
เอาจริง
คือที่ตัดสินใจผ่าเพราะมันกระทบชีวิตประจำวัน ใช่ใช่เราจะตีได้แค่ระดับตรงเนี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่เรายกขึ้นก็คือแบบ
เออเออ
เออ
ปั๊บ
เออ มันจะ
อื
ร้าวเข้าไปข้างใน
มอ่ะแล้วอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ที่เวลาแบบนักกีฬาเขาซ้อมกันทุกวี่ทุกวันเลยชีวิตนักกีฬามันต้องตื่นกี่โมงอะคะ
ก่อนเจ็ดโมงประมาณแบบหกโมงห้าสิบเนี่ยเพราะเราจะต้องวอร์มเจ็ดโมงครึ่ง
อ่า อ่าแล้วหลังจากสิบโมงทำอะไรคะ
แล้วเราก็
ขอเผือกหน่อย
ได้ได้ก็
<laughs>
เนี่ยก็ซ้อมเสร็จก็อาบน้ำกินข้าว แล้วก็นอนแล้วก็ซ้อมอีกทีสาม
อ่า
ถึงประมาณห้าโมงกว่า ก็วันหนึ่งก็ตกประมาณเจ็ดชั่วโมง น้อยมากที่จะได้แบบไปเที่ยวหรืออะไรเพราะเราเรารู้ว่าภาระหน้าที่เราอะไร
พอเราเลือกแล้ว
เราเลือกแล้ว
พอเราเลือกแล้วเราก็ต้องไปที่มัน
ติดตามหลายสกู๊ปเนี่ยเพราะเราเลือกแล้ว
พอเราเลือกแล้วทำไมเวลาไปทำงานออฟฟิศอะตื่นมาแล้วไม่เป็นแบบนี้เลยอะ
จริง เอ่อต้องถามว่าเราทำงานที่เรารักหรือเปล่า
<laughs>
เราทำงานด้วยอะไร
เวลาที่เราลงไปแข่งอะความสนุกมันคือตรงไหนเช่นแต้มดิวยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสมมติ
ไม่หนุกเลยตื่นเต้นมากไม่ไหว <laughs> ตื่นเต้นมากไอ้ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า คิดว่าช็อตตรงเนี้ยมันจะแบบทำยังไงให้มันแบบแต้มห่างเพื่อจะตีง่ายขึ้นพอ สิบสามถึงสิบห้า ช่วงนั้นอ่ะก็ก็ยากนะ
อ
แต่เมื่อืเราไป สิบหก
ม
แล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าจะถึงยี่สิบเอ็ดแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเราหรือเขาก่อน
เราเราดิ แต่ถ้าเขาไปก่อนเราก็จะเอาแล้วเอาแล้วแล้ว
เราสิบเก้าคู่แข่งยี่ยี่สิบ
อ่ะ เคยลองมาหลายแบบแล้ว ชอบชอบเพราะว่าเราเรามานานเนาะประสบการณ์มันจะสั่งสมเนาะอ่าคือลองมาหลายแบบแล้วว่าวิธีไหนที่จะทำให้เราอะนิ่งได้ในช่วงที่สิบเก้า
อ่าอ่า อืม เออเออเออ
ยี่สิบ แล้วซึ่งแบบ
อืม
championship point ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอออืม
เราก็เลยแบบอ่ะศูนย์เท่าคิดซะว่าศูนย์เท่าศูนย์เท่ามันจะง่ายที่สุดเพราะเวลาเราศูนย์เท่าแล้วมันจะแบบจะไม่ได้กดดันตัวเองแล้วก็มองว่าศูนย์เท่าแต่คือแต่เราไม่หลวมกับศูนย์เท่าที่เรามอง
โอเค อ่ะ เฮ้ยจริงเหรอมันเปลี่ยนความคิดของเราได้เลยเหรอแม้ว่าเราจะหันไปมองมันคือสิบเก้ายี่สิบแต่เราก็คิดในใจว่าศูนย์เท่า
ใช่เราต้องลองเราต้องลองต้องลองวิธีการในการแบบว่า
อืม จัดการตัวเอง
เออ เออจัดการตัวเองว่าจะทำยังไง จากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เพียงแค่แบบเราเปลี่ยนมุมมองความคิดตัวเอง เออในเรื่องยากของมันมันก็มีเรื่องดีนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่มองเรื่องดีให้มันแบบดูแบบครอบคลุมเรื่องไม่ดี
ไม่เข้าใจเอาใหม่ดิ
คือเหมือนแบบว่า เออ เออเอาเอา สมมติว่ายี่สิบสิบเก้าอย่างเงี้ยถ้าเราไปมองว่าแม่ง
อ่ะ อืม
โดนแน่เกมแน่เลยอ่ะเป็นนะอ่ะมันก็จะยิ่งแบบเหนื่อยเพราะสิ่งที่เราคิดออกมาเฮ้ยโดนแน่เลยว่ะแต่ถ้าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศูนย์เท่านะ
เออเออ เป็นเป็น อืม
เฮ้ย comeback ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบมันเปลี่ยนมุมมองแค่นี้
อ่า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  โอเคแต้มเดียวเดี๋ยวเราก็ชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่าอย่าคิดว่าแต้มเดียวแต้มเดียวนี่มันจะแบบรู้สึกกดดัน
อ๋อห้ามคิดว่าแต้มเดียว
เออมันจะแบบ เฮ้ยแต้มเดียว มันแล้วแต่คนแต่จากประสบการณ์ของณิชาออนแล้วมองให้เป็นศูนย์เท่าง่ายที่สุด
ณิชาออน มันจะมีสนามอะที่เอาไว้ให้สำหรับนักกีฬาเขา
วอร์ม
warm up มันต้องใช้เวลานานไหมคะ
ถ้าจากประสบการณ์ตรงนั้น
<laughs>
<laughs> อ่ะเราวอร์มยืดตัวใช้เวลากี่นาที วิ่งวอร์มอีกกี่นาที แล้วพอเขาเรียก เรียกเราลง
อืม
มันมันจะพอดีว่าอ่ะอย่างเราเนี่ย วอร์มมากสุดคือสี่สิบนาที
อืมอืมอืม
สี่สิบนาทีก็คือเราพร้อมแข่งแบบปุ้งเลยอะไรเงี้ย แต่บางคนมันแบบมั่นใจอ่ะคือต้องแบบเสื้อต้องเปียกก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางคนก็คือเสื้อเปียกก่อนแบบเราต้องเปลี่ยนเสื้อเลยถึงจะลงไปแข่ง
อืม อ๋อเหรอเหรอ อยากรู้ก่อนว่าประเทศไหนที่ชอบประเทศไหนที่ชอบไปแข่งที่แบบรู้สึกว่า
ประเทศ ชอบที่เยอรมันได้แชมป์ได้แชมป์ได้แชมป์ตลอดเลย
How did she get that back? This is amazing. It has gone long and a superb rally to finish.
ช่วงนี้ต้องไปเอ้ยฉันหลงรักประเทศนี้จังเลยเออใช่
เนี่ยที่นี่มัน ที่นี่มันบ้านฉัน
It's my hometown
อ่ะแล้วเมื่อกี้คำถามบอกว่าไปที่ไหนหนาวสุด
หนาวสุดเหรอ วอร์มวอร์มจะไม่ไหวเลยนะเกาหลีลบสิบเอ็ดองศาอย่างเงี้ยคือในสนามมันมีฮีเตอร์แต่คือมันไม่มีที่วอร์มเราต้องออกมาวอร์มข้างข้างนอกอ่ะโคตรหนาวอ่ะคือทรมานมากแบบวอร์มเป็นชั่วโมงอ่ะพอวอร์มเสร็จปุ๊บอ่ะคู่ก่อนหน้าสามเกมอะไรเงี้ยอ่ะนั่งรอ
เออ อ่า แล้วคนเอาเป็นผู้หญิงนะเอาเป็นผู้หญิงเดี่ยวแล้วกันผู้หญิงเดี่ยวพี่นายคิดว่าใครตบหนัก
ในโลกเหรอ
เอ้ยในโลกเลย
ใครตบหนักไทยก็ตบหนัก
อืม
สินธุก็ตบหนัก
อืม
เมก็ตบหนัก
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นตบหนัก เออญี่ปุ่นมีไหมคะ
ไม่ค่อยหนัก
เนะเนะ
ค่อยหนักแต่คมคมกริบเท่าที่เห็นนะ
เท่าที่เจอมาด้วย
เออเท่าที่เจอมาด้วยก็ลิ้นห้อยลิ้นห้อยเลย <laughs> คือคนอื่นหญิงเดี่ยวอะ ประเทศไทยเขาเริ่มแต่ยี่สิบหกอะ
โอ้เหรอเหรอ
แต่นี่คือ senior สุดๆเป็น
คนเรียกว่าอะไรทุกคนเรียกว่าอะไร
เจ๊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 แนทเจ๊แนทเฮ้ยเราสามสิบแต่แบบเหมือนอันดับมือเรายังอยู่ใน
ทำไมพูดเบาจังเลยอะ
เราสามสิบสามสิบใช่ป่ะแล้วแบบอันดับมือเรายังอยู่แบบว่าในแบบว่าแผ่นแรกของ บี ดับเบิลยู เอฟ
มีคนเขาไปชวนเล่นคู่ไหมคะ
มีคือโค้ชเล็กซี่อะค่ะเขาอะให้ไปตีคู่ผสม
เอ อ ก็เหมาะนะ
เขาบอกว่าเราอ่ะเหมาะกับการตีคู่ผสมนะ เพราะว่าเราสามารถเหมือนคุมผู้ชายได้ คุมผู้ชายหมายถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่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 คุมผู้ชายหมายถึงว่าเราสามารถเออสร้างเกมให้ผู้ชายเขาเป็นคนแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อ
เออทำแต้มได้เหมือนแบบเป็นคนแบบเอออยู่ข้างหน้าอะไรอย่างนี้เออแล้วเราไม่กลัวลูกไงใช่แบบเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันเดี๋ยวฉันอ่ะจะ
อ๋อ ดูแลเธอเอง
เออเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองเธอแค่ทำทำแต้มฉันแค่แบบโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะข้างหน้าให้เลย
อันนี้ในชีวิตจริงหรือเปล่า
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยเรามีโอกาสดูไหมอ่ะ อยากเชียร์
มีมีแต่ว่าเดี๋ยวไปผ่าไหล่ก่อน
อุ้ยถามจริง
จริง
เฮ้ยอันนี้ exclusive บอกที่แรกเลยหรือเปล่า เฮ้ยจริงวะเนี่ย
บายจงนาว
หญิงคู่โค้ชว่าไงอะคะ
เหนื่อย ไม่เห็นหรอเขาตีชั่วโมงห้าสิบเจ็ดอะเห็นปะ
เห็น
คือแบบเออ ไปนอนดีกว่า มันนานมากจริงๆคู่อะทุกคนแข็งแรงมากขึ้น
เออ ตายยากใช่ไหม
เหนียวมากขึ้น แน่นมากขึ้น แล้วคือกว่าจะตายโหนานอะเห็นแล้วเหนื่อยอะ
ไม่ไม่ค่อยชอบ
ไม่ติไม่ตายสักทีนึงอะที่ติดเน็ตให้ก็ได้จบหมดเรื่อง
ใช่ใช่
คนที่อยากจะออกกำลังกาย เพราะรู้สึกว่าสมัยเนี้ยการออกกำลังกายเป็นเทรนด์ใหม่ ซึ่งมันดีมาก ไม่ว่าคุณจะออกกีฬาอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ เชิญชวนอะเราเรารู้สึกว่าการเล่นกีฬาตอนเนี้ยมันเป็นแบบมันเป็นสังคมใหม่เหมือนเป็นกิจกรรมครอบครัว
อ่า อ่า
เจอเพื่อนใหม่เจอสังคมอะไรเงี้ยตีก็สนุกอะไรเงี้ยมันมันดีก็เลยแบบอยากให้ทุกคนออกมาเล่นกีฬากันเยอะๆ
อืม อืม อ่า
หรือถ้าอยากจะเล่นอย่างเป็นเลิศเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้เลย คืออยากเห็นนักกีฬาเกิดขึ้นใหม่เออรุ่นใหม่แถวหน้าแบบเยอะๆ
รุ่นใหม่
อย่ายอมแพ้เจเป็นกำลังใจให้
ๆอ่า
This wonderful women's singles final.ณิชชาอร จินดาพล in her third final here at the Bitburger Grand Prix Gold regains the title that she first won four years ago. In her
ความฝัน
เป็นนางสาวเป็นนางสาวไทย เป็นนางสาวไทย
ดูคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะคะ